วันแรกที่หนูเข้ามาเลยอะหนูแต่งตัวไม่เป็น หนูแต่งตัวไม่เป็นเลย หนูเล่น จี ที เอ แทบจะไม่เป็นเลย <laughs> แล้วทีนี้ทรงผมแรกที่หนูใช้อ่ะคือทรงผมไอ้นี่เว้ยผมบ๊อบ ผมสั้นก็เลยก็เลยตั้งชื่อว่า ไม่รู้จะเอาชื่ออะไรชื่อจินตลาละกันตอนนั้นอ่ะ นี่ นี่ เพลงนี้อะเปล่า ยี่สิบเก้า พี บี แข่งดูป่ะพี่จิน โห โห ดูไม่รู้เรื่องอะดิ ดูไม่ค่อยรู้เรื่องอะดิเดี๋ยวเขินอะ <laughs> ถ้าให้ดู พับจี ดูได้อยู่นะ แต่ พี บี ดูไม่ค่อย ดูไม่รู้เรื่องจริงๆอะทุกคน หนูนั่งดูหนูคงนั่งอ้องอะหวัดดีครับจินเอหวัดดีครับ เขินอะใช่ ให้หนูนั่งดูหนูก็เชียร์ไม่เป็นด้วย <laughs> ตรงๆ แค่ยิงก็คือแค่ยิงก็คือเชียร์แล้ว แต่ดูสกอร์ดูอะไรงี้ไม่เป็นนะ พับจีได้อยู่ พับจีได้อยู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เขินเลยอะเขินเลยอะทุกคนเชื่อไหมว่า จี ที เอ เป็นเกมในคอมเกมแรกที่หนูเล่นเลยนะรู้ปะตั้งแต่เกิด ตั้งแต่เกิดมาเป็นคนที่แบบว่าแทบจะไม่ไม่เล่นเกมคอมเลยอะเล่นแต่เกมในมือถืออย่างเช่น เกมเศรษฐี คุกกี้รัน แล้วก็เกมอะไรนะ อาร์ โอ วี แล้วก็ พับจี Mobile แล้วเพิ่งจะมาเล่นเกม จี ที เอ เนี่ยเกมแรก แล้วก็ที่ What What City เป็นประเทศแรกเลย รู้สึกโชคดีมากเลยนะที่เข้ามาใน What City เพราะว่าสังคมอ่ะปังมาก สาวสาวเอนาตันถูกใจสิ่งนี้สุดๆ เฮ้ย เจ้าจินมาแล้วหวัดดีพี่ขนมปังไว้เฮ้ยครับ คิดถึง คิดถึงเจ้าจินอะไรปลอมมาเปล่าวะ คิดถึงเจ้าจินอะไรปลอมมาเปล่าวะหวัดดีนะครับ เอ พับจี แข่งอีทีเดือนหน้าช่วงนี้ e-sport เอ พุ่งเกิน จริงจริงมามากเลย ตอนนี้ เอ็ม คือมาล้ำมาก น้องปลื้มสวัสดีครับ น้องปลื้ม มาแล้ว น้องปลื้มมาแล้ว เฮ้ย หนูว่าหนูกดไวแล้วนะ มีคนไวกว่าหนูอีกเหรอเนี่ย ไวโพด ปักหมุดน้องปลื้มก่อน ทุกคนอย่าลืมทานข้าวเย็นกันด้วยนะครับ กินข้าวเยอะๆนะ จะได้โตไวๆเหมือนเหมือนจิน ดูผลละ ดูผลละ มันขึ้นปักหมุดเอาเปล่าว่า เดี๋ยวดูนะสวัสดีครับ ยังไม่ได้โลโก้เลยครับที่รัก ยังเลย ต้องรอ ยังไม่ได้เลยอ่ะ ขอไปแล้วเรียบร้อย ขอไปแล้วเรียบร้อย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ไปเล่น AirDrop ดีกว่าทุกคน เดี๋ยวไอจินจะไปเฉิดฉายที่ AirDrop แค่นั้นแหละ รู้เรื่องโดนไม้คีทีเดียวนอนซะ อดเล่น เพราะอะเพลงอะไรอะเพลงนี้เพลงอะไรอะ คิดคิดเพราะอะ ใครอยากฟังเพลงอะไรนะคะ ถ้ามันไม่โดนลิขสิทธิ์ขอมาได้เลย เพราะว่าตอนนี้หนูก็ไม่รู้ว่าจะเปิดเพลงอะไรเหมือนกัน มีแต่เพลงเดิมๆอ่ะมันวนอ่ะ คนที่สองมาแล้วใช่ คนที่สองมาแล้ว โอ ซี ชื่อว่ามินค่ะ มิน M I N T มิน พี่จินขอ ซี อี โอ ทำทีม พับ จี มือถือดีพังงานเฮ้ย เอาจริงเปล่า เอาจริงเปล่า พับ จี พับ จี โมบายหญิงเหรอ <laughs> ไปไปเดินเป็นบอทไปเดินเป็นบอทให้ให้ให้เสียชื่อเขาเล่นๆน่ะ คิดคิดเพลงคิดคิดโอเค พอเดีย มีเพลงอะไรอีกไหมอ่ะไอ้เต้า ทุกวันนี้คือเพลงมันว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 นแบบไม่รู้จะเปิดเพลงอะไรแล้วอ่ะ ไม่ใช่แค่เออ นั่นแหละ Kingdom กับ What ก็คือเหมือนกันไง เพราะว่าสังคมเดียวกันไงเหยินเข้าใจไหมเออ คือบื้อแทนเนาะสมัยก่อนตอนหนูอยู่ Kingdom ทุกคน หนูก็คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบแบบว่าใส่หน้ากากสีชมพูหน้ากากเซเลอร์มูนอะแล้ววิ่งเก็บกระหล่ำไปเก็บกระหล่ำมา อยู่แค่นั้นเลยจริงๆชีวิตไอ้จริงคือ ตื่นมาเพื่อเก็บกระหล่ำกระทำ eco เป็นวัยรุ่น eco สมัยก่อนอะ เป็นคนที่หยอกหยอกกากมากครับ ใช่เหรอ เอเองานดีจัดๆเมื่อวันจินวันนี้ไอนาทูถูกสังกัดนางแบบว่าเปล่าว่า วันนี้พี่มิ้นซ้อมไหมคะ วันนี้เหรอคะ เดี๋ยวต้องลองถามเพื่อนๆอีกรอบนึงครับ ตอนนี้มี partner แล้วเปิดได้หมดแล้วนี่ ใช่แต่บางอันก็ยังโดนอยู่นะ บางอันก็คือยังแอบโดนเล็กๆอยู่นะ ไม่ใช่ไม่โดนเลย นี่ ไม่กล้าเปิดเลยอ่ะน้องปื้ม เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเคยเปิดใช่ไหมแล้วก็โดน <laughs> โดนเตือนลิขสิทธิ์อะกลัวบินอะ เต้ามีนจ๋า ทุกคนเชื่อไหมว่าทุกวันเนี้ยเขาแทบจะไม่เรียกหนูว่ามินกันแล้วเรียกหนูแต่ว่าจิน เรียกหนูแต่จินทุกวันนี้คิดว่าตัวเองชื่อจินไปแล้ว ขำหยอดกากอยากอ่ะนะอ่ะนะไม่ธรรมดา ก็เปิดเพลงไทยสิเพลงไทยสุดมันโดนบางเพลงปะ นึกว่าพี่จินเล่นเกมทำฟาร์มโหถูกครับสมัยก่อนนะกระหล่ำปูแล้วคือความสุขของหนูคืออะไรรู้ปะการที่ได้ขายของตัดหน้าคนอื่น การที่ได้ตัดของขายของตัดหน้าคนอื่นนี่คือแบบโอ้โห สวรรค์แล้วใครขายของตัดหน้าฉันฉันโกรธฉันก็เลยคิดว่าฉันจะฉันจะหา passion โดยการจะทำอาวุธขึ้นมาแทงไอ้พวกที่ขายของตัดหน้านี่แหละตอนนั้นอะไม่คิดอะไรเลยคิดแค่ว่าอยากมีอาวุธไว้แทงคนที่ขายของตัดหน้า <laughs> รับไม่ได้ เจนนี่แพทซ้อมทุกวันนะครับซ้อมซ้อมป่าทุกวันจริงเปลี่ยนน้ำพระหรือยังใช่ไหม <laughs> เปลี่ยนน้ำพระหรือยังวันนี้ หวัดดีครับ วันนี้มาดูจินขี้หัวเพื่อนกันโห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 เราก็พูดไปเถอะเอ้ยสวัสดีครูสวัสดีครูโอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เรานี่เป็นวัยรุ่นแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวก็สวัสดีเคิร์ฟสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุป พรุ่งนี้สวัสดีอะไรดีล่ะสวัสดีคลิปหรือเปล่า แล้วเราเข้าแก๊งมายังไงตอนนั้นใช่ไหมคะ หนูจำได้ว่าวันแรกที่หนูเล่นอ่ะหนูจะเล่าประวัติความเป็นมาของชื่อจินตลาก่อนทำไมไม่ชื่อแบบว่า อินตรงอินเตอร์อะไรกับเขาถูกไหม วันแรกที่หนูเข้ามาเลยอ่ะหนูแต่งตัวไม่เป็น หนูแต่งตัวไม่เป็นเลย หนูเล่น จี ที เอ แทบจะไม่เป็นเลย <laughs> แล้วทีนี้ทรงผมแรกที่หนูใช้อ่ะคือทรงผมไอ้นี่เว้ยผมบ๊อบ ผมสั้นก็เลยก็เลยตั้งชื่อว่า ไม่รู้จะเอาชื่ออะไรชื่อจินตลาละกันตอนนั้นอ่ะ แต่ตอนแรกอ่ะบัตรประชาชนหนูชื่ออะไรรู้ป่ะมาดูบี้อสุราบี้ <laughs> ตั้งมั่ว ตั้งมั่ว แล้วทีนี้ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นจินตลาตอนนั้นเพราะว่าผมสั้น ถ้าคนถ้าคนเคยเห็นสมัยก่อนก็คือจะเป็นสาวผมสั้นแล้ววิ่งไปวิ่งมา แต่งหน้าก็ไม่เป็นผู้ชายในเมืองก็ถามว่า คุณไม่คิดจะแต่งหน้าเลยเหรอครับเอาตรงๆก็คือแต่งไม่เป็น อันนี้คือที่มาเลย แล้วทีนี้ก็เลยรู้จักกับเอเลี่ยนเป็นคนเป็นคนแรกเอเลี่ยนก็เลยพาไปจกปูน พอจกปูนปุ๊บใช่ไหมเอเลี่ยนก็พาไปรู้กับรู้จักกับเจนี่แพทแล้วตอนนั้นอ่ะก็เลยเข้าแก๊งยอดเยี่ยมอยู่กับเจนี่แพทสมัยนั้นก็คือเป็นเป็นเด็กหญิงหมัดเปล่า มีเด็กหญิงหมัดเปล่า มีรูปไหมไม่มี หนูถ่ายรูปไม่เป็นเลยทุกคนเชื่อไหมหนูหนูทำอะไรไม่เป็นเลยหนูถ่ายรูปไม่เป็นแต่เดี๋ยวหนูจะลองหามาให้ดูถ้ามันยังมีอยู่ <laughs> คือตลกอะคิดแล้วก็ตลกอะแล้วเจ๊ก็เลยชวนเข้าแก๊งยอดเยี่ยมสมัยนั้นสมัยนั้นก็คือในแก๊งมีอาวุธแค่สี่คนนอกนั้นก็หมัดเปล่าไอจินนี่หมัดเปล่าครับ ไปต่อยกับเขาสมัยนั้นต่อยกับใครนะ มีเรื่องกับ บี ซี อ่ะหน้าโรงพยาบาลอ่ะ บี ซี เขาชนะจนเขาเบื่อจนเขาเลิกเล่นกับพวกหนูอ่ะ สู้จนตัวตายจริงๆนะรู้ว่าสู้ไม่ไหวก็ยังสู้ มันก็คือความสนุกอีกอย่างหนึ่งนะแบบจนแบบเขาใช้อาวุธกับเราอ่ะแล้วเห็นว่าเราแพ้แพ้แพ้เขาเลยมาเล่นหมัดเปล่ากับเราอ่ะทุกคนคิดเอ้า ปากฉลามเก่งแต่ไม้ดูดหัวเพื่อนดีทุกเคยเล่นเกม อาร์ โอ เอส ไหมครับ ไม่เคยเลยครับ พี่เทนเปลี่ยนน้ำผ้าหรือยังถูก เดี๋ยวต้องหารูปก่อน สมัยก่อนติดคุกตอนเช้าประจำวิ่งป่วนเมือง <laughs> สมัย เอ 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 เลยนั่นน่ะ สมัย Kingdom อะยอดเยี่ยมอะหนูมาหลังจากที่หลังจากที่มีลุงกับหลานไปแล้วอะไม่ทันลุงกับหลาน ชอบคนหน้าตาดีเชิญทางอื่น ชอบคนนอนหลับไม่ตื่นเชิญทางนี้เฮ้ยตายหรือเปล่าวะแบบเนี้ย สมัยอาเฉินเพิ่งย้ายมาใช่ไหม ตอนนั้นอาเฉินก็อยู่แล้วนะคะ ตอนนั้นอาเฉินก็อยู่ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ ตอนนั้นอาเฉินก็อยู่แล้ว ตอนนั้นหนูยังเป็นแบบเด็กหญิงเก็บกระหล่ำเดี๋ยวลองหาก่อน พูดแล้วก็ต้องหาก่อน แต่คิดว่าไม่มีแน่เลยอ่ะ อยากให้ทุกคนเห็นอ่ะ ยังเป็นเด็กติ่มๆอยู่เลยอ่ะ พี่โชกุนจะรู้ดี เพราะว่าคนแรกที่เจอในเมืองเลยนะ แล้วถ้าเข้ามาทักทายหนูอ่ะ ก็คือพี่โช เข้ามาว่าอะไรวะ สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ ก็บอกว่าชื่อจินตลาค่ะ เขาก็บอกว่ามีอะไรให้ช่วยก็โทรมาได้นะครับ แล้วเขาก็ให้เบอร์เป็นไง เป็นไงอ่อยปะแล้วก็ให้เบอร์มาแล้วทีนี้วันนั้นหนูขับรถไปจกปูนตรงหอย ตกน้ำครับ คนที่นึกถึงคนแรกคือใครพี่โช พี่โชก็เลยชอบแซวว่าใช่สิคิดถึงพี่แค่ตอนมีปัญหาแค่นั้นแหละว่าซ่านเป็นเป็นจังสัน เป็นงั้นไปซะอีก ไม่มีรูปเลยอ่ะทุกคน สมัยนี้ถ่ายรูปไปแล้วสมัยก่อนถ่ายรูปไม่เป็นเลยอ่ะ เสียดายอ่ะเป็นบ๊อบเลยอ่ะ อยู่แก๊งตอนนี้อยู่แก๊งเรียวไทม์ครับตายหรือเปล่าฮาจัดเอาแล้วเราตายหรือเปล่า ถ้าอันนั้นสมัย เอ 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 หรือเปล่าถ้าลุงหลานหนูไม่ทันเลยอะหนูมาทันตอน Kingdom ไปไป แล้วทุกคนคิดดูนะสมัย Kingdom ใช่ไหมที่ที่เคยบอกว่าอยากมีอาวุธเอาไว้ไล่แทงคนที่ขายอีโคตัดหน้าพอหนูตีอาวุธไปประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบทีประเทศแตกครับ ประเทศแตกครับไม่มีบุญได้จับปากฉลามเลย เอ้ยไม่ใช่ดิตอนนั้นมันต้องตีอาวุธทั้งหมดสามร้อยทีป้าหนูตีไปแบบขาดอีกยี่สิบทีอ่ะหนูขึ้นปากฉลามได้แล้วแต่ไม่มีบุญค่ะ <laughs> แตกก่อน แตกก่อน แต่ชอบจินตราต้องทำยังไงเฮ้ยเราเนี่ยนะชอบจริงหรือเปล่าสมัยจอนนี่โดนคาตีนแปดชั่วโมงตอนนั้นหุยไม่ทันค่ะนะไม่ทันเลยอะ วันณช่วงเวลานั้นอะคือชีวิตวันวันหนึ่งอะตื่นมาเพื่อเก็บกระหล่ำเก็บปูเก็บหอยเก็บอีโคเป็นวัยรุ่นอีโค อย่างเดียวเลยตอนนั้นอะ นั่นหน้ากากเซรามูนอันหนึ่งวิ่งดุกดิกดุกดิกไปดุกดิกมากับ buggy สีชมพูเหลืองคันหนึ่ง ชีวิตมีแค่นี้จริงๆ ถ้า เค ดี มีสองยุคยุคแรกยุค บี เค เอช กับ Over ไม่ทันเลย ยุค late late game เริ่มมีหลายแก๊งใช่ค่ะมาหลังแบบ late late game เลยเกือบแบบประเทศจะแตกแล้วอะกลางๆอะ ใช่ค่ะสมัยลุงกับหลานไม่อยู่แล้วสมัยที่เจนีแพทอะขึ้นมาทำแก๊งเลยตอนนั้นเลย ตอนนั้นเลย timing นั้นจำได้เลยอะรู้สึกว่าตอนนั้นน่าจะขายปูนให้เจมั้งถุงละสี่ร้อยตอนนั้นอะยายคนนี้เขาก็ต่อราคาต่อราคาเก่งพอซื้ออะไรเขาก็จะต่อราคา feel เจอะตลกดีก็เลยแบบว่าอยู่กับเจแล้วตั้งแต่นั้นมันก็คืออยู่กับอยู่กับคุณคุณดิแพทเขามาโดยตลอด เป็นไงสุดยอดไหม นี่คือประวัติความเป็นมาของจินตลาค่ะ <laughs> หนูอยากให้ดูรูปสมัยก่อนมากเลยอ่ะทุกคนเป็นผู้หญิงหน้าหน้าหน้าศูนย์ปะหน้าเคยเห็นนะ <laughs> เคยทุกคนเคยเห็นหน้าแก่ที่มันบักบักปะหนูใช้หน้านั้นอ่ะกับผมบ๊อบผมสั้นอ่ะ หน้าแก่ๆเลยอ่ะหนูอ่ะ เมื่อไหร่จินตลาจะเต้นโชว์ เฮ้ย เคดียุคไม่มีตำรวจก็มันอยู่นะไม่ทันนะหนูไม่ทัน ยุค อาร์ ที แรกอะ ดี อาร์ ที กับ อาร์ บี ที ใช่ใช่ยุคนั้นค่ะยุคก่อนหน้านั้นนิดนึงก่อนหน้านั้นนิดนึงยุคที่เป็นยอดเยี่ยมใช่ไหมแล้วทีเนี้ยยอดเยี่ยมก็มาเป็นเรียลไทม์เรียลไทม์กับเรียลไทม์กับลิเบอร์ตี้ปุ๊บพอเป็นเรียลไทม์กับลิเบอร์ตี้ปุ๊บก็แยกออกมาเป็นเรียลไทม์เนี่ยอยู่ตั้งแต่คาบเกี่ยวอันนี้เลย เจนี่แพท โอ ซี ใครเหรอครับคือแฟนบางเทนครับ อยากให้เข้าดูไว้ทำไมอะ <laughs> ทำไมอะ ใช่ แฟนแฟนพี่เทนครับ น่าจะใช่ค่ะตั้งแต่ก่อนเปลี่ยนชื่อเป็น อาร์ ที เลย ตอนนั้นยังเป็นยอดเยี่ยมอยู่ เป็นยอดเยี่ยมปุ๊บ ยอดเยี่ยม X Liberty พอพอมาเมืองเนี้ยปุ๊บใช่ไหม เล่นอยู่ช่วง Liberty แรก ๆปุ๊บ ก็เอา โอ ทู อุ้ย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 ลิขสิทธิ์ โอ้โหโหปิดให้ไวเลย แล้วก็แล้วก็มาเป็น โอ ทู มารวมกับยอดเยี่ยม ก็เลยกลายเป็นเรียลไทม์ เนี่ยสองแก๊งก็คือ โอ ทู กับยอดเยี่ยมรวมกันก็คือเรียลไทม์